คนทุกคนต่างก็ต้องการเป็นที่ชื่นชอบ และได้รับการยอมรับกันทั้งนั้น แต่บางคนก็แคร์สายตาของคนอื่นมากจนเกินไป จนบางครั้งเขาไม่เป็นตัวของตัวเอง สุดท้ายก็กดดันแล้วก็เป็นทุกข์ ทุกคนคะ จะดีกว่าไหม ถ้าเกิดว่าเราเลิกที่จะเป็นคนดี แล้วเราจะมีความสุข หลายคนอาจจะคิดว่าโอ้โห ทำไมครูเก๋พูดแบบนี้ ใครต่อใครเขาต่างสอนให้คนเราทุกคนเป็นคนดี ไม่ใช่ว่าจะบอกให้คนเลิกเป็นคนดี ครูเก๋ไม่ได้หมายความว่าให้เราเลิกทำความดีแบบนั้นนะคะ แต่เลิกที่จะแคร์คนอื่น ดีจนเกินไปจนลืมที่จะแคร์ตัวเองต่างหากล่ะคะ คุณรู้ไหมคะว่าถ้าคุณเลิกที่จะเป็นคนดี คุณจะช่วยให้คุณเป็นคนกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น คุณจะเลิกแคร์สายตาของคนอื่น คุณจะแคร์คนที่ไม่ใช่คนที่จะมาเกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณน้อยลง คุณจะเลิกกลัวที่จะถูกเกลียด เลิกเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เข้ากับคนอื่น เลิกที่จะเกรงใจจนเกินเหตุ นั่นต่างหากล่ะคะ ที่บอกว่าให้เลิกเป็นคนดี และเมื่อคุณกล้าที่จะยืนหยัด ความคิดของคุณมันก็จะเปลี่ยนไปค่ะ คุณจะกล้าที่จะปฏิเสธสิ่งที่คุณไม่ชอบ สิ่งที่ทำไม่ได้ และสิ่งที่ทำไม่ไหว เราก็จะไม่ต้องเสแสร้งอีกต่อไป ไม่ต้องอึดอัดว่าคนอื่นจะมาเอาเปรียบคุณหรือเปล่า เลิกที่จะเป็นตัวที่คนอื่นชอบ ในขณะที่ตัวเองอึดอัด หันมาเป็นตัวเองในแบบที่ตัวเองอยากจะเป็น แล้วคุณจะใช้ชีวิตได้แบบสบายใจขึ้น แล้วมันน่าแปลกนะคะ พอคุณเริ่มเปลี่ยนตัวเอง ทุกคนกลับหันมาเคารพและให้เกียรติคุณมากขึ้น ไม่ได้รู้สึกว่าเขาจะเกลียดคุณเลยค่ะ ทีนี้ลองมาฟังนะคะ ที่ครูเก๋พูดมาทั้งหมด คำว่าเลิกเป็นคนดีแล้วจะมีความสุข เป็นชื่อหนังสือเล่มหนึ่งที่ครูเก๋มีโอกาสได้อ่าน แล้วครูเก๋มีความรู้สึกว่ามันมีแง่คิดจากหนังสือเล่มนี้ดีๆหลายข้อ วันนี้มีมาฝากทุกคนค่ะ เริ่มต้นจากการเลิกโกหกเพื่อให้คนอื่นสบายใจค่ะ การโกหกเพื่อให้คนอื่นสบายใจ คุณรู้ไหมคะว่ามันจะส่งผลทำให้คุณรู้สึกผิดในภายหลัง และถ้าเกิดว่าเขามารู้ในทีหลังว่าสิ่งที่คุณพูดไปทั้งหมดมันเป็นเพียงแค่เรื่องราวโกหก เขาเองก็จะผิดหวังในตัวคุณด้วยเช่นเดียวกัน เขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนไม่จริงใจ ข้อที่2 เลิกสนใจว่าคนรอบข้างจะคิดกับเรายังไง คนเราชอบคิดว่าคนอื่นเขาจะมองเรายังไง เขาจะคิดกับเรายังไง คุณรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วไม่มีใครสนใจคุณขนาดนั้น ทุกคนเขาต่างโฟกัสชีวิตของเขาเอง วันนี้เขาจะกินอะไร วันนี้จะใส่เสื้อผ้าสีอะไร วันนี้ไปทำงานจะเดินทางแบบไหน วันนี้ฉันจะเจอใครบ้าง ทุกคนโฟกัสอยู่แต่กับชีวิตของตัวเองค่ะ มีแต่คุณเท่านั้นแหละที่จะคิดว่าเขาจะมองฉันว่ายังไงบ้างวะ วันนี้คนนี้ฉันคิดว่ายังไง คนนั้นนินทาฉันอยู่หรือเปล่า คนนี้พูดถึงฉันแบบไหน โอ้ย เอาเวลาที่คุณจะไปโฟกัสที่คนอื่น มาพัฒนาตัวคุณเอง มาดูว่าคุณจะทำอะไร วันนี้คุณมีหน้าที่อะไร แล้วคุณทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด น่าจะดีกว่านะคะ น่าจะทำให้ชีวิตพัฒนาและเจริญขึ้นมากเลย ข้อที่3 เลิกทำในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเรา การที่เราพยายามทำในสิ่งที่ไม่ใช่เราจะทำให้เหนื่อยมากๆเลยค่ะ มันจะกดดัน พอท้ายที่สุดแล้ว เราไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ สิ่งสำคัญที่สุดเราต้องรู้จักตัวเองก่อน เลือกทำในสิ่งที่มันเหมาะสมกับตัวเองค่ะ บางคนเลือกทำในสิ่งที่ฝืน ฝืนจนเกินไปก็เหนื่อย พอเหนื่อยก็เครียด พอเครียดก็ท้อแท้ ท้อถอย โอ้ย ไปกันใหญ่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเลิกข้อนี้เถอะนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ทำดีที่สุดแต่อย่าฝืนเพื่อให้ใครพอใจ เราทุกคนมีเรื่องที่จะต้องได้รับมอบหมาย หรือได้รับความไว้วางใจ หรือจะต้องให้เราทำในสิ่งนั้นๆ ให้เราทำเต็มที่ในสิ่งที่เรารับมอบหมายมาค่ะ ให้เราทำเต็มที่เท่าที่เราจะทำได้ แต่ไม่ใช่ทำเพราะคิดว่าคนนั้นจะพอใจหรือเปล่า คนนี้เขาจะปลื้มปริ่มกับฉันไหม สิ่งที่สำคัญคือถ้าเราทำเต็มที่แล้ว ไม่ว่าใครจะชอบหรือไม่ชอบ ผลออกมาจะดีไม่ดี คนจะพอใจไม่พอใจ คุณจงภูมิใจว่าคุณได้ทำมันอย่างเต็มที่ที่สุดแล้ว ข้อต่อไปนะคะ เลิกกลัวการถูกเกลียด คุณคะหลายๆคนเวลาจะทำอะไรก็กลัวว่าคนจะเกลียดค่ะ มันยิ่งทำให้เราไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มศักยภาพ เราควรตระหนักว่าเราทุกคนล้วนมีความคิด มีความแตกต่าง การที่เราทำถูกต้อง แล้วคนที่เขาทำไม่ถูก ไม่ถูกใจเขา เขาอาจจะเกลียดเราบ้าง เป็นเรื่องปกติเลยค่ะ แต่เราต้องมั่นใจนะว่าสิ่งที่เราทำเป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่ถูกต้อง ถ้าเราทำในสิ่งที่เรามั่นใจว่ามันถูกต้องแล้ว ไม่ต้องกลัวว่าใครจะเกลียด เพราะสุดท้ายเวลามันจะช่วยพิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่างเองค่ะ ข้อต่อไปคุณต้องเลิกเกรงใจจนเกินเหตุ การเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดีก็จริง แต่ว่าจริงๆแล้วมันเกรงใจจนเกินเหตุ มันจะทำให้เรากลายเป็นคนที่ไม่กล้าตัดสินใจอะไรเลย คนเขาชวนออกไปงานปาร์ตี้ เขาชวนไปเที่ยว ชวนไปสังสรรค์ เอาจริงๆ คุณต้องกลับไปดูแลครอบครัว คุณต้องกลับบ้านไปหาลูกหาเต้าหรือไปหาคนที่คุณรัก แต่คุณมัวแต่เกรงใจและในที่สุดก็ตอบตกลงเขาไป นอกจากว่าคุณจะไม่มีความสุขแล้วก็อาจจะส่งผลเสียในภายหลังได้ ข้อที่ 7 ค่ะ คุณต้องยอมรับในสิ่งที่เป็น เราทุกคนล้วนไม่สมบูรณ์แบบ การยอมรับในสิ่งที่เป็น เราเป็นแบบนี้ เราก็ต้องยอมรับในตัวของเราเองค่ะ จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้น เราจะเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง ยอมรับตัวเองในแบบที่เราเป็นเรานี่แหละค่ะ ข้อที่ 8 เลิกคาดหวังกับคนอื่นมากจนเกินไป การคาดหวังกับคนอื่นเนี่ย จริงๆแล้วเวลาที่เขาไม่ได้เป็นแบบที่คุณหวัง คุณไม่ได้ผิดหวังจากความรู้สึกว่าทำไมเขาไม่เป็นแบบนั้นแบบนี้ แต่คุณรู้ไหมคะว่าคุณผิดหวังจากการที่คุณคาดหวังนั่นแหละค่ะ ลองไม่ต้องคาดหวังอะไรกับใคร เพราะคุณไม่สามารถควบคุมใครได้นอกจากตัวคุณเองค่ะ ข้อที่ 9 กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง หากเราไม่พอใจกับชีวิตในปัจจุบัน ก็ควรกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง โดยไม่กลัวที่จะล้มเหลว เพราะการที่คุณไม่ยอมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง นั่นมันเท่ากับว่าคุณจะย่ำอยู่กับที่ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 10 คุณต้องมีความสุขอยู่กับปัจจุบันค่ะ ความสุขไม่ได้อยู่ในอดีต ความสุขไม่ได้อยู่ในอนาคต แต่อยู่ที่ปัจจุบัน ดังนั้นคุณจะต้องรู้จักที่จะมีความสุขกับปัจจุบัน โดยที่คุณไม่คาดหวังกับสิ่งใดๆทั้งนั้นค่ะ การกังวลกับอดีตที่ผ่านมาแล้วไม่ใช่เรื่องที่ดี การคาดหวังว่าอนาคตคุณจะมีชีวิตที่ดีไหมก็ไม่ใช่เรื่องที่ควรทำ คุณต้องอยู่กับปัจจุบันอยู่กับวันนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำวันนี้ได้ดีที่สุด คุณมีความสุขที่สุดแล้ว ชีวิตวันข้างหน้าของคุณ มันก็จะมีความสุขตามมานั่นเองค่ะ ครูเก๋ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ข้อคิดจากหนังสือเลิกเป็นคนดีแล้วจะมีความสุข จะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปในทางที่ดีขึ้น คนที่เอาแต่เกรงใจคนอื่น เชื่อว่าถ้าลองนำข้อคิดจากหนังสือเล่มนี้ไปใช้ คุณจะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น และกล้าที่จะปฏิเสธกับสิ่งที่มันไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่ชื่นชอบพอดแคสต์ของครูเก๋สเตชัน ถ้าใครมีข้อคอมเมนต์อะไรสามารถพิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ